แป้งถั่วเขียวเป็นแป้งที่ทำมาจากเมล็ดถั่วเขียว มีลักษณะเป็นผงสีขาวอุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์มากมาย เช่นโพแทสเซียม แคลเซียม ไอโซฟลาโวน ฟอสฟอรัส วิตามินอีเป็นต้นทั้งยังสามารถนำมาประยุกต์นำมาทำเมนูต่างๆได้อย่างหลากหลาย เนื่องจากลักษณะของแป้งถั่วเขียวเมื่อสุกแล้วจะมีเนื้อมันวาวคล้ายวุ้น ช่วยทำให้สีสันของขนมสดใสน่าทานมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ขนมคงรูปเป็นก้อนแข็ง นุ่มเด้งและอยู่ตัวอีกด้วยค่ะดังนั้นเพื่อให้คุณสามารถเลือกซื้อแป้งถั่วเขียวที่มีคุณภาพดีตรงตามความต้องการเราจึงรวบรวมวิธีการเลือกแป้งถั่วเขียว พร้อมทั้ง สิบ อันดับแป้งข้าวถั่วเขียวยี่ห้อดังที่เลือกใช้ถั่วเขียวคุณภาพดีมาใช้ในการผลิต เช่นแป้งถั่วเขียวตราต้นสน Uncle Flour ชูถิ่น ตราคูนเป็นต้นจะมีวิธีการเลือกอย่างไรและยี่ห้อไหนน่าสนใจบ้างตามมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือแป้งถั่วเขียวตราต้นสนแป้งถั่วเขียวยี่ห้อดังตราต้นสนที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี เป็นแป้งที่ทำมาจากถั่วเขียวคุณภาพดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำมาผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เอช เอ แอล แอล หรือ Thailand Trust Mark จนได้แป้งสีขาวนวลอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ของถั่วเขียวไว้ด้งครบครัน อีกทั้งยังไม่มีไขมันที่ทำให้อ้วนหรือสารก่อภูมิแพ้อย่างกลูเตน และมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำจึงดีต่อสุขภาพและเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผลิตภัณฑ์ที่สองคือแป้งถั่วเขียวโม่น้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแป้งอื่นผสม Uncle Flour หากคุณกำลังมองหาแป้งถั่วเขียวแบบออร์แกนิกที่เหมาะสำหรับสายสุขภาพ เราขอแนะนำแป้งถั่วเขียวยี่ห้อ Uncle Flour เนื่องจากยี่ห้อนี้เน้นวิธีการผลิตโดยวิธีธรรมชาติ ไม่ผสมแป้งอื่นลงไปและไม่ใส่สารเคมีรับรองว่าปลอดภัยต่อร่างกายแน่นอน นอกจากนี้ยังใช้วิธีการโม่น้ำด้วยความพิถีพิถันตามแบบฉบับโบราณ จนได้แป้งเนื้อละเอียดเป็นเอกลักษณ์เมื่อสุกแล้วแป้งสีใสสวยงามเหมาะกับเมนูขนมและอาหารต่างๆ นอกจากนี้ยี่ห้อนี้ยังเลือกใช้บรรจุภัณฑ์เป็นถุงกระดาษเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือแป้งถั่วเขียวแป้งทำซ่าหริ่มชูถิ่น แป้งถั่วเขียวแบบสำเร็จรูปจากยี่ห้อชูถิ่นถุงนี้เนื้อแป้งถั่วเขียวมีคุณภาพดี เมื่อสุกแล้วแป้งจะมีความเหนียวนุ่มพอเหมาะสีใสสวยงามวาวเมื่อนำมาผสมสีต่างๆลงไปจะทำให้แป้งมีสีสดใสโดดเด่นน่าทานมากยิ่งขึ้นสามารถนำไปทำเมนูต่างๆทั้งของคาวและของหวานได้อย่างหลากหลาย เช่นขนมลึงกลืน ซ่าหริ่น ขนมเทียนแก้ว ขนมชั้น ขนมถ้วย เส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เป็นต้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือแป้งถั่วเขียวแบบผงตราคูน ผงถั่วเขียวสำเร็จรูปตราคูนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกวิถีใหม่ในการทำไส้ถั่วเขียวสำหรับเมนูต่างๆให้สะดวกยิ่งขึ้นไม่ต้องยุ่งยากมาแช่ถั่วเขียวข้ามคืนแล้วบดหรือกวนเองเป็นเวลานานๆเพียงแค่คุณใช้แป้งถั่วเขียวแบบผงถุงนี้ ก็สามารถรังสรรค์เมนูหลากหลายได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำไส้ขนมเปี๊ยะ ซาลาเปาไส้ถั่วกวน ขนมลูกชุบ ข้าวต้มมัด บัวลอยไส้ถั่ว ขนมเทียนก็อร่อยได้ทุกเมนูที่สำคัญถั่วบดยี่ห้อนี้เมื่อสุกแล้ว เนื้อแป้งจะมีความนุ่มปั้นขึ้นรูปได้ง่ายไม่ติดมือและมีรสชาติของถั่วเขียวแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ แป้งถั่วเขียวออร์แกนิก The Curry Pot ผลิตภัณฑ์นี้ทำมาจากเมล็ดถั่วเขียวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจุดเด่นอยู่ที่ผงเป็นสีขาวนวลสวย ตัวแป้งเมื่อสุกแล้วจะมีลักษณะใสคล้ายกับวุ้น มีความมันเงากำลังดีเมื่อพักให้เย็นตัวลงก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งแต่เด้งอยู่ตัว สามารถนำมาเมนูต่างๆได้มากมายทั้งอาหารคาวและหวานอีกทั้งยังอุดมไปด้วยประโยชน์จากเอนโดสเปิร์มที่มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้รวมทั้งมีสารอาหารจำเป็นอย่างแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินซี วิตามินซี วิตามินอี วิตามินเค และวิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า สูงด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือแป้งถั่วเขียวหมู่บ้านช็อป สำหรับแป้งถั่วเขียวยี่ห้อนี้เป็นแป้งแบบโฮมเมด โดยเป็นแป้งถั่วเขียวที่ผ่านการผลิตอย่างใส่ใจในทุกขั้นตอน จนได้แป้งผงสีขาวละเอียดเมื่อจับแล้วให้ความรู้สึกสับมือเล็กน้อย เมื่อโดนความร้อนก็จะสุกใสมีลักษณะแวววาวน่าทานอีกทั้งยังจับตัวกันเป็นก้อนและขึ้นทรงสวยงามเหมาะสำหรับนำมาทำขนมและอาหารต่างๆมากมายเช่นซ่าริม ตะโก้ ลอดช่องแก้ว ขนมลืมกลืน ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เป็นต้นที่สำคัญยี่ห้อนี้ยังราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ แป้งถั่วเขียวแบบผงกรีนพีออร์แกนิก ถั่วเขียวบดผงคุณภาพดีจากกรีนพีออร์แกนิก เลือกใช้เฉพาะเมล็ดถั่วเขียวอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของแป้งชนิดอื่นหรือสารปรุงแต่งสีและกลิ่นใดๆเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมสุขภาพ เนื่องจากแป้งถั่วเขียวถุงนี้สามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้ทั้งคาวและหวาน นอกจากนี้ยังสามารถนำมาชงดื่มกับน้ำอุ่นได้ง่ายๆเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับสารอาหารต่างๆจากถั่วเขียวได้ไม่ยากแล้วค่ะเรียกได้ว่าสะดวกในการทานมากเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือแป้งถั่วเขียวแบบผง A และ A แป้งถั่วเขียวแบบผงยี่ห้อ A และ A มีจุดเด่นอยู่ที่ผ่านการอบและบดด้วยความร้อน เพื่อให้ได้ผงถั่วเขียวที่มีคุณภาพ สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐาน ซึ่งแป้งถั่วเขียวถุงนี้สามารถนำไปใช้ทำอาหาร ทำขนมผสมเครื่องดื่มหรือนำมาพอกบำรุงผิวก็ได้เนื่องจากอุดมไปด้วยน้ำนมจากถั่วเขียวบริสุทธิ์และปราศจากสารเคมีต่างๆจึงเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ของถั่วเขียวที่สำคัญยังช่วยในการดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าและช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพออกจากผิวได้ด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ แป้งถั่วเขียวแบบผงมานีมานะปิติเฮล แป้งถั่วเขียวแบบผงสูตรนี้สามารถนำมาทำอาหาร ขนมหรือนำมาชงดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่พิถีพิถัน จึงมีคุณค่าสารอาหารจากถั่วเขียวไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ใยอาหาร ธาตุเหล็ก สารโพลีฟีนอล หรือแคโรทีน ซึ่งสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและบำรุงกระดูกที่สำคัญยี่ห้อนี้ทานง่ายมากโดยสามารถนำมาผสมกาแฟหรือผสมธัญพืชทานได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือแป้งถั่วเขียวแบบผง ที พี ซี Herb แป้งถั่วเขียวแบบผงยี่ห้อ ที พี ซี Herb หรือสมุนไพรท่าพระจันทร์ที่หลายหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นแหล่งรวมสมุนไพรแห้งและบดผงมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิดรวมทั้งถั่วเขียวบดแบบผงห่อนี้ด้วยค่ะ จุดเด่นของยี่ห้อนี้อยู่ที่เลือกใช้เฉพาะถั่วเขียวเกรดดีนำมาผลิตด้วยกระบวนการที่มีมาตรฐานผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี และอย.เน้นความสะอาดและเก็บรักษาคุณประโยชน์ของเมล็ดถั่วเขียวไว้ได้อย่างครบถ้วน ที่สำคัญยังช่วยสนับสนุนเกษตรกรแบบยั่งยืน เพราะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผลผลิตที่ปลูกและเก็บเกี่ยว โดยกลุ่มเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด